Five, four, three, two, one.
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์
การป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารขนาดใหญ่นะครับอาคารสูง และอาคารที่พักอาศัยในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครรุ่นที่ 6 นะครับ ซึ่งกระผมนายโกสินทร์ หันษาวงศ์เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการนะเป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ธีรยุทธ์ภูมิพักษ์ผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประธานในพิธีขึ้นสู่บนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านกรดีลีผู้อำนวยการสำนักงานอำนวยการสาธารณภัย กล่าวรายงานผลการดำเนินโครงการขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับผมนายกรเดทีผู้อำนวยการสำนักงานอำนวยการสาธารณภัยในนามของ ผู้ดำเนินโครงการฝึกอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารขนาดใหญ่อาคารสูงและอาคารที่พักอาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมในวันนี้ ตามที่สำนักงานอำนวยการสาธารณภัยได้ดำเนินโครงการฝึกอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารขนาดใหญ่อาคารสูงและอาคารที่พักอาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้กับ ข้าราชการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เจ้าที่ประจำอาคารและผู้เกี่ยวข้องรวมจำนวนทั้งสิ้น 720 คนแบ่งเป็น 6 รุ่น ระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคมถึงที่ 31 สิงหาคม 2566 แบบพักค้างตลอดหลักสูตรจำนวน 4 วัน 3 คืน ณ ศูนย์ฝึกอบรมอาฟเฟอร์ ตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยและเพิ่มพูนความรู้ทักษะในการป้องกันอัคคีภัย สามารถระงับเหตุและช่วยเหลือตนเองผู้พักอาศัยในอาคารดังกล่าวได้ในเบื้องต้น ก่อนที่เจ้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยจะไปถึง รวมทั้งเป็นเครือข่ายในการป้องกันและระงับอัคคีภัยร่วมกับหน่วยงานของกรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น การจัดการฝึกอบรมในห้วงเวลาที่ผ่านมา ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้ให้ความสนใจในการรับฟัง บรรยายจากท่านวิทยากร และก็เริ่มฝึกซ้อมปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัยได้เป็นอย่างดี ทำให้การฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่กำหนดไว้ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้กรุณากล่าวปิดโครงการ ฝึกอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัย ในอาคารขนาดใหญ่อาคารสูง และอาคารที่พักอาศัย ในพื้นที่กรุงเทพมหานครรุ่นที่ 6 ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองผู้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และคณะผู้ฝึกผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี ปิดโครงการฝึกอบรมการป้องกันและระงับอัคคีภัย ในอาคารขนาดใหญ่อาคารสูงและอาคารที่พักอาศัย ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร รุ่นที่ 6 ในวันนี้นะครับ ก็ต้องเรียน นะครับว่า สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้น เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นะครับ แต่ ด้วยจำนวนนักดับเพลิงของสำนักป้องกันเอง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของสำนักป้องกันที่มีอยู่ นะครับ และเท่าที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องทฤษฎี นะครับการติดต่อลุกลามของไฟทฤษฎีไฟนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า ทุกวินาทีมีความสำคัญ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ นะครับไม่ว่าจะเป็นชุมชน อาคารสูงอาคารขนาดใหญ่ อาคารที่พักอาศัย นะครับ แม้กระทั่งไฟไหม้หญ้าก็ยังลุกติดต่อลุกลามบางครั้งเข้าไปในบ้านเข้าไปโรงงานอยู่บ่อยครั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นะครับ ดังนั้น สิ่งสำคัญที่สุด ในงานด้านสาธารณภัยนั้นนะครับเรามีอยู่3ประการที่ ต้องปฏิบัติแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของการทำงานก็คือ 1. งานด้านการป้องกัน 2. งานด้านการระงับ 3. งานเรื่องการฟื้นฟูเยียวยาผู้ประสบภัยนะครับ เริ่มต้นที่งานป้องกัน วันนี้ ที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้นะครับต้องขอเรียนว่า เราจะได้ทักษะความรู้ใน2เรื่องนะครับผมคาดหวังว่า งานในเชิงป้องกัน และท่านได้รู้แล้วว่า ความสำคัญของอัคคีภัยที่เกิดขึ้นหรือสาธารณภัยที่เกิดขึ้น นะครับ ถ้าท่านทราบล่วงหน้า ท่านไปดู สาธารณภัยอันดับที่1ของกรุงเทพมหานครคืออัคคีภัย นะครับวันนึงเนี่ยเกิด 6-7 ครั้งโดยเฉลี่ย แล้วก็มีช่วง พีคนะครับเช่นช่วงเทศกาลตรุษจีน นะครับอาจจะวันถึง 10-15 ครั้ง ในช่วงวันจ่ายวันไหว้วันถือ ของพี่น้องประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน นะครับ และที่สำคัญ นะครับอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่ สถานประกอบการต่างๆที่ท่าน ปฏิบัติงานอยู่ นะครับ ตรงนี้ เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการเกิดเหตุ หลายครั้ง นะครับที่ ขาดการประสาน ระหว่างเจ้าที่ประจำอาคาร หรือน้องๆเจ้าที่ดับเพลิงประจำอาคารประจำโรงงานณที่แห่งนั้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ นะครับ กว่าจะขยับกว่าจะได้แจ้ง มันติดต่อลุกลาม เกินที่จะระงับ นะครับนั่นหมายถึงว่า ส่งผลกระทบ ต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิต ทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อม ดังนั้น สำนักป้องกันโดยกรุงเทพมหานครนะครับได้ให้ความสำคัญ ในเรื่องงานเชิงป้องกันและระงับ ยับยั้งก่อนที่จะมีการติดต่อลุกลาม จึงได้จัดโครงการ ฝึกอบรมนี้ขึ้น นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ความรู้ที่ท่านได้รับประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน ในห่วงเวลาที่ท่านทำการฝึกอบรมนั้น จะทำให้ ทุกท่านนะครับ ได้ตระหนักได้เรียนรู้ และหาวิธีการจัดการ กับ สาธารณภัยที่เกิดขึ้นกับอัคคีภัยที่เกิดขึ้น นะครับ ท่านจัดการได้รวดเร็วเท่าไหร่ นะครับผมถือว่า ท่านประสบความสำเร็จกรุงเทพมหานครโดยสำนักป้องกันประสบความสำเร็จ ในการที่จะ ใช้จ่ายงบประมาณ ก็ไม่ใช่น้อย นะครับโครงการนี้มีทั้งหมด15รุ่นและคิดว่าคงต้องมีต่อไปทุกๆปี นะครับเพราะผมเองเนี่ย ผมให้ความสำคัญงานในเชิงป้องกัน ยกตัวอย่างมีไฟไหม้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ คือทำการดับก่อน พยายามที่จะทำการดับ สุดท้ายดับไม่ได้ถึงแจ้งเจ้าที่ นะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากที่แจ้งแล้วที่ท่านเอาไม่อยู่แล้วดับไม่ได้จัดการไม่ได้แล้วความเสียหายมันลุกลามบานปลาย นะครับ เพราะฉะนั้น อย่า อายที่จะคุยกันที่จะแจ้งกันนะครับ เบอร์โทร199หรือว่าสถานีดับเพลิงในพื้นที่ของท่าน นะครับสร้างคอนแทคกันไว้ สร้างการช่องทางการติดต่อสื่อสารไว้ นะครับหลายท่านอาจจะสวมหมวกหลายใบ นอกจากทำงาน ในสถานประกอบการของท่านแล้ว ในเรื่องอาจจะเป็นเจ้าที่จปเจ้าที่ดับเพลิง ประจำสถานที่ประกอบการนั้นๆอาจจะเป็นสำคัญด้วยนะครับในการที่จะหาประสบการณ์ ในการจัดการในการดับไฟในการระงับ เบื้องต้น ผมเรียนนะครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะเรียนรู้ ฝึกอบรม บางครั้งเจอของจริงก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน ผมเองนะครับ ตอนเป็นเจ้าที่ดับเพลิงใหม่ๆก็ ยอมรับครับไปยืนดูก็ยัง คิดไม่ออกว่าบางทีต้องทำอะไรต้องทำยังไงต้องจัดการยังไงอะไรก่อนอะไรหลัง ต้องแจ้งเหตุก่อนไหมต้องทำยังไงบ้างในกระบวนการจัดการนะครับ ในการลดความสะสมบริเวณในพื้นที่เกิดเหตุ ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับดังนั้นเรามาฝึกเราเห็น รูปแบบการทำงานของเจ้าที่เห็นรูปแบบการทำงานของพวกเราเอง นะครับเพราะฉะนั้นเรา ต้องผสมผสานติดต่อสื่อสารการให้ภาคในที่เกิดเหตุ นะครับ และที่สำคัญ อย่าปิดข่าวเดี๋ยวนี้ข่าวปิดไม่อยู่ มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นมานะครับก็กังวลกลัวว่าจะสร้าง ภาพที่ไม่ดีให้กับห้าง ก็พยายามที่จะดำเนินการจัดการปัญหาก่อน แต่สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าเอาไม่อยู่ถึงแจ้ง มันลุกลามบานปลายไปแล้ว และที่สำคัญ เดี๋ยวนี้ ไม่มีทางปิดข่าวได้ครับทุกคนเป็นสื่อหมด ยกตัวอย่างวันก่อนไฟไหม้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ไม่มีการแจ้งสถานีดับเพลิงให้ทราบ นะครับ ผมไปเจรจาผู้บริหารระดับสูงของห้าง เจ้าที่จป ผมที่แรกผมก็พยายามดำเนินการเอง คิดว่า ไม่อยากให้กระทบกับภาพพจน์ของห้างภาพลักษณ์ของห้างชื่อเสียงของห้าง แต่ท่านเชื่อไหมครับ พอไฟจุดติดปุ๊บพอลุกลามปั๊บ สมาร์ทโฟนในมือถือของท่านนั่นแหละ ส่งเฟซบุ๊กส่งไลน์ส่ง นะครับแล้วก็แชร์แชร์แชร์ต่อกันไป ข่าวพวกนี้นะครับผู้เสพชอบ สื่อมวลชนยิ่งชอบใหญ่ นะครับ สำนักป้องกันผมเองเนี่ย ตกเป็นข่าวหลายครั้ง แล้วก็รับมือกับสื่อมาก็หลายหลายครั้งนะครับล่าสุดเรื่องสถานบันเทิงก็เปิด ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับผู้สื่อข่าวเป็นร้อย มากกว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นภัยงูอีก กล้องทุกตัว แย่ก็ตามช่อง เหล็กดัดของโรงเรียน นะครับต่อกล้องเข้าไปเป็นร้อยร้อยตัวหน้าโรงเรียนดำปิดปีหันมามองเต็มไปด้วยกล้อง นะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้ ปิดไม่ได้ครับ ทำยังไง เกิดเหตุขึ้นมารีบแจ้งนะครับอาจจะใช้ช่องทางแจ้ง199หรือมีเบอร์โทรศัพท์ของสถานีดับเพลิงในพื้นที่ อาจจะมีการช่วงที่ท่านมีการฝึกซ้อม เชิญเจ้าที่ดับเพลิงไปร่วมด้วย นะครับ ภาษาผมก็บอกว่ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ถ้าผมรู้พื้นที่ภายในของท่าน นะครับทะลุปลุกโปร่งทำแผนร่วมกันออกแบบออกแผนร่วมกัน มีแผนเก็บไว้ที่สถานี เจ้าที่สถานีดับเพลิงรู้เส้นทางเข้าออกเส้นทางหนีไฟเส้นทางหลบหนี ท่านแจ้งว่าเกิดเหตุตรงนี้ปุ๊บเจ้าที่รู้ทันทีว่าต้องไปจุดไหน นะครับ ไปถึงปุ๊บสามารถดำเนินการ อย่างฉับพลันทันท่วงที นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ นี่คือ เรื่องที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญ และอยากให้ทุกท่านได้ตระหนัก นะครับเราเสียเวลา นะครับเสียงบประมาณของกรุงเทพมหานครก็คือภาษีของท่านนั่นแหละ เรามานั่งอบรมมานั่งฟังมานั่งฝึกร่วมกัน นะครับก็หวังอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ได้ในวันนี้จะต่อยอดไปสู่อนาคตที่เราจะได้ทำงานร่วมกัน ผมอยากให้ท่านเป็นพี่น้องนักดับเพลิงเหมือนพวกผม นะครับ คอนเซ็ปต์ของนักดับเพลิงเราเป็นพี่น้องกันทั่วโลก นะครับถ้าท่านมั่นใจท่านเป็นนักดับเพลิง ท่านมาเป็นอาสาสมัครอีกทางหนึ่ง ต้องขอเรียนนะครับว่า ตามกฎหมายนั้น พวกผมเป็นเจ้าพนักงาน ตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี 2550 นะครับ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพลที่เราเรียกกัน นั่นคือผู้ช่วยเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากท่านใดเป็นอาสาสมัครอยู่และยังไม่ได้ฝึกอบรมเรื่องอาสาสมัคร ก็อยากให้ท่านได้สมัครลองสมัครไปที่สำนักงานเขตหรือเร็วๆนี้ สำนักป้องกันจะเปิดอปพรส่วนกลาง นะครับ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นนะครับรับผิดชอบตามภารกิจของพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็ไม่อยากอธิบายมากท่านไปดูนิยามนะครับว่าสาธารณภัย มีเรื่องไหนบ้างนั่นคือสิ่งที่สำนักป้องกันต้องรับผิดชอบ ต้องดำเนินการ และคาดว่าประมาณปีใหม่ เราจะเริ่มรับภารกิจในเรื่องของการกู้ภัยบนท้องถนนเพิ่มเติมเข้ามาอีก นะครับอีกหนึ่งภารกิจจริงแล้วมันเป็นตามกฎหมายตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2550 แล้ว แต่เนื่องจากว่า ความไม่พร้อมด้านบุคลากรเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับโดยเฉพาะเจ้าที่ของเรานั้น ต้องมีความรู้สองเรื่อง ก็คือหนึ่งเรื่องการกู้ภัยบนท้องถนน ซึ่งนักดับเพลิงของเรานั้น อบรมหลักสูตร ก่อนประจำการเนี่ย6 เดือน เราก็เรียน มาระดับหนึ่งแต่เมื่อจะลงปฏิบัติงานจริงก็ต้องเพิ่มทักษะเพิ่ม skill เพิ่มการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น เราดำเนินการมาแล้ว2 ปี อีกวิชาหนึ่งที่ต้องติดตัวก็คือเรื่องของการ กู้ชีพ เบื้องต้น ถ้าท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับ hot zone warm zone cool zone hot zone เนี่ย ก็คือเจ้าพนักงานกับผู้ช่วยเจ้าพนักงานจะต้องเข้าไปดำเนินการ หน่วยแพทย์กู้ชีพก็รออยู่ที่ warm zone เราไปกู้ผู้บาดเจ็บผู้บาดเจ็บออกจากจุดเกิดเหตุได้ก็ต้องส่งต่อให้กับหน่วยกู้ชีพ แต่ในกระบวนการที่เราต้องเข้าไปกู้ชีพเบื้องต้นเข้าไปดำเนินการตัดถ่างง้างงัดเบื้องต้นเอาผู้บาดเจ็บออกมานั้น เรามีโอกาสที่จะถูกฟ้องร้องถ้าหากว่าปฏิบัติไม่ถูกต้อง ตามหลักวิชาการแพทย์ ในการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจากที่เกิดเหตุ นะครับดังนั้น นักดับเพลิงทุกคนก็ต้องมีประกาศนียบัตร รองรับกรณีถูกฟ้องร้องในเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้ก็สู่สำคัญภารกิจที่จะดำเนินการในอนาคต ก็ผมหวังอย่างยิ่งทุกท่านจะได้นำความรู้นะครับที่ได้รับจากการฝึกอบรมในครั้งนี้ นำไปใช้ประโยชน์ นะครับในการร่วมกันในอนาคตนะครับ และร่วมเป็นภาคีเครือข่ายในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อขับเคลื่อน กรุงเทพมหานครให้เป็นมหานครแห่งความปลอดภัย และเป็นเมืองที่น่าอยู่ สำหรับทุกคน ได้เป็นอย่างยิ่งนะครับและสอดคล้องกับนโยบายผู้บริหารกรุงเทพมหานครที่นำเรียนไปแล้วนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอชื่นชมและขอขอบคุณนะครับพี่น้องอาสาสมัครทุกท่าน หน่วยช่วยบัญชาการ นะครับสำนักงานอำนวยการที่เป็นหน่วยหลักในการจัดการฝึกอบรมในครั้งนี้ พร้อมทั้งวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับที่ได้เสียสละเวลา มาถ่ายทอดมาบรรยายมาทำการฝึก นะครับทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ ให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านนะครับ ทำให้การดำเนินการ เป็นไปด้วยความสำเร็จรุ่ร่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมโครงการ และขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดคืนนี้ ขอให้ดื่มกินอย่างมีความสุขได้ข่าวมีงานเลี้ยง นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับ ที่พักอาศัยกลับไปสู่ ครอบครัวโดยปลอดภัยทุกท่านนะครับ ขอปิดโครงการฝึกอบรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับถ่ายรูป ร่วมกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมครับ
เชิญเลยครับคุณฝึกมา ท่านนี้ balance หน่อย เอา ตากล้องสั่งเลย ซ้ายขวา balance ไหม จะยืนจะนั่งยังไงเชิญตากล้องสั่งได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
ตอนนี้ท่านเป็นใหญ่แล้ว
เดี๋ยวรบกวนแถวหน้าขยับทางด้านซ้ายหน่อย
ขยับนะผมด้วยผมนะ
ด้วยค่ะหมดเลยค่ะ
บอกแล้วตากล้องใหญ่แล้ว
โอเคพอแล้วค่ะ
พอนะ เอาไงต่อ
ทุกท่านยิ้มนะคะ1 2 3ค่ะ เปลี่ยนท่าไหมคะ
ฮะ อะไร
กดลงกดไลค์ไหมคะ
อ๋อหิวข้าวเหรอ
กดไลค์กดไลค์ค่ะ
กดไลค์ก็ได้ กดไลค์ เชิญครับทุกท่านเลย ด้านหลังด้วยครับ
1 2 3ค่ะแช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 ะ เรียบร้อย
โอเคเอา
ก่อนนะครับสามีนะครับ1 2 3 อีกช็อตนึงนะครับ พร้อมครับ3 2 1เฮ้ ค้างไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
ทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่าน ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธี
5, 4, 3, 2, 1.